Bye.
ดีเจอ้อมค่ะ แน่นอนนะคะ เราก็เปิดเพลงที่คุณผู้ฟังขอกันมานะคะสำหรับชั่วโมงนี้เราเริ่มต้นกันที่อันดับที่ห้าน้องโฟร์นะคะกับเทคะแนนแล้วมาต่อกันที่สวยงามเสมอ วันนั้นฝนก็ตกแบบนี้แหละแต่ไฟไม่ดับไง แล้วถนนก็ต้นไม้ไม่หักไง วันนั้นฝนตกประมาณนึงแต่วันนี้ฝนตกแบบเฮ้ยเธอถ้าเธอเข้าไปนั่งไล่อ่านข่าวนะต้องบอกเลยว่ารถติดสะสมนิดนึงนะคะเพราะว่าต้นไม้ล้มทับรถ สองคันค่ะคุณผู้ฟังคือมันมีเหตุตั้งแต่ประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆแล้วล่ะที่เราหลายคนแล้วที่เราคุยกันว่า เฮ้ยฝนบางที่เนี่ยตกแล้วหยุดแล้วบางที่ไม่ได้ตกแต่ลมเนี่ยแรงแน่ๆก็เลยหน้าโรงแรมดิอาทินี่นะคะตรงวิทยุค่ะคุณผู้ฟังต้นไม้ใหญ่ตรงนั้นเนี่ยล้มลงมาแต่ไม่มีคนบาดเจ็บนะคะเราเขาก็กำลังเร่งดำเนินการอยู่เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีการที่รถชะลอตัวกันอยู่บ้างในเส้นนั้นที่จริงๆแล้ววันนี้เองด้วยตัวเขาเองเนี่ยก็น่าสนใจอยู่แล้วเพราะโรงเรียนเปิด อากาศอึมครึม พอมันเจอฝนเจออะไรแบบนี้คาดการณ์การไปรับกันหรือการไปหากันหรือนัดแถวนั้นเนี่ยระมัดระวังกันสักนิดนึงนะคะในขณะที่ผู้ว่าของจังหวัดนนท์พร้อมกรมชลประทานก็กำลังไปดูเขื่อนริมเจ้าพระยาที่ทรุดเพราะว่ามันอาจจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของน้ำที่ซึมน้ำที่รั่วก็ได้อะนะคะนี่ก็ติดตามจากสวพก็เอามาบอกคุณผู้ฟังเอาไว้รวมไปถึงข่าวสารต่างๆไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนนะคะคุณสามารถติดตามเราได้คุณผู้ฟังสามารถพูดคุยกับอ้อมได้ผ่านแอปพลิเคชัน A-Time ฟังฟินซึ่ง อย่างที่บอกว่า วันนี้มีคุณผู้ฟังฟังจากอังกฤษเพราะว่าจะไปดูแข่งฟุตบอลเลิศเลิศเชิดเชิดสวยๆนะคะในขณะที่บางคนก็ส่งมาพูดคุยแล้วก็บอกว่าจังหวัดไหนส่วนไหนหรือภาคไหนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรส่วนไหนของกรุงเทพสาทรจตุจักรบางแคอสมท นู่นนี่นั่นบางบอนหรือว่า บางคนก็ไม่ได้ระบุที่นะคะ หรือบางคนก็อยู่จังหวัดไหนไม่เช่นหาดใหญ่หรือว่าปทุม ก็จะมาบอกว่าเอาจริงๆ ฝนตกฟ้าครึ้มแต่ตอนนี้น่าจะหยุดและใสขึ้นแล้วหรือเปล่ายังไง รบกวนบอกมาด้วยก็แล้วกันนะคะคุณผู้ฟังเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าเฮ้ย อ๋อมันเป็นสภาพนี้แสดงว่าวันสองวันนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เปิดเข้าไปดูในแอป วันนี้ในแอปของอ้อมตรง My Location น่ะฝนไม่มีตกเลยนะ และจะมีตั้งแต่พรุ่งนี้ยาวไปอีกประมาณเจ็ดวัน แต่วันนี้ก็ตก เดาฟ้าเดาฝนไม่ได้เลยจริงคุณผู้ฟังเราไม่สามารถเดาอะไรใครได้เรายังเดาตัวเองไม่ได้เลยและที่เดาในระยะสั้นๆเนี่ยเดาเลขที่จะออกไม่ได้ วันนี้มีคุณผู้ฟังส่งข้อความบอกว่าพี่อ้อมอย่าลืมซื้อสลากออมสินหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านนะคะหนูซื้อไปแล้วเมื่อเช้าค่ะเราจะรวยและสวยมาก ไม่อยากจะคุยคำว่าเราอาจจะใช้ไม่ได้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านมีที่นั่งเดียว มีตำแหน่งเดียว ฉันอยากจะเป็นคนนั้นจ้ะ ยินดีทุกคนในการแข่งขัน ในการเข้าร่วมลงประกวดและเข้าสมัคร ในการแข่งขันล็อตนี้ ใครจะได้นั้น โอ้โห นี่ถ้าส่งคำขอไปที่พระแม่ หรือว่าเทพองค์ไหน ท่านต้องดีลกับใครบ้างปะเนี่ย แล้วท่านจะจัดอันดับให้ใครเป็นคนที่ได้อะถูกปะ อันว่าเขาจะจัดอันดับให้ใครเป็นคนได้ หรือเขาจะเล็งจากดวงพื้นอยู่แล้ว พื้นดวงที่อ๋อพื้นดวงคนเนี้ย กำลังเข้าทางเข้าจังหวะพอดี งั้นคนนี้เอาไปนะ หรือเปล่า หรือคนนี้มีความดีงามช่างน่าสนับสนุน เอาตรงนั้นไปนะ น่าสนใจจริงๆนะคะ ว่าเราจะขอใครดี สิ่งนี้ เราจะขอใครได้ ร้อยสิบเอ็ดล้านนะคุณผู้ฟัง มันน่าสนใจเลยทีเดียวนะ ขอให้ทุกคนโชคดี จริงๆอยากจะรีวิวการไปซื้อมากเลยนะคะ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเดี๋ยวเราว่ากัน ส่วนชั่วโมงนี้ของเราค่ะคุณผู้ฟัง อ้อมปิดท้ายที่ not romantic นะคะ แต่คุณอาจจะโรแมนติกก็ได้ เพราะว่าฟ้าฝนอึมครึม
อังคารคลุมโปง สนับสนุนโดย น้ำจิ้มไก่พันท้าย เข้มข้นโดนใจ อร่อย คำไหนคำนั้น และออสเทคอาหารสุนัขและแมว น้องหมาก็รัก น้องแมวก็ love
อังคารคลุมโปงค่ะคุณผู้ฟังติดตามกันได้นะคะ คุณเจอเรื่องหลอนๆกันจริงหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วคุณแค่เฮ้ยเฮ้ยล็อกแรก แล้วตีความไปว่านั่นคือเรื่องหลอน ทั้งหมดเรามาเล่าให้เกิดอาการคลุมโปงไปด้วยกันแล้วค่ะ เพราะว่าถึงที่สุดแล้วทุกวันนี้ไม่มีใครตอบได้เลยว่า ที่ว่าเจอผีเจอผีเนี่ยเจอจริงหรือเปล่า บางคนบอกจริง ไม่เป็นไรเราไม่พิสูจน์ใครอยากฟังใครอยากพิสูจน์เชิญเลยค่ะ ทุกวันอังคารสองทุ่มถึงสี่ทุ่มกับน้ำจิ้มไก่พันท้ายต้นตำรับความอร่อย เข้มข้นโดนใจอร่อยคำไหนคำนั้น ออสเทคซุปเปอร์ฟู้ดอาหารสุนัขและแมว มีเนื้อสด grain free superfood slow carb หรือ complex carb นึกถึงออสเทคค่ะ
อังคารคลุมโปง
คืนนี้มา turn pro ไปด้วยกันนะคะ ฝึกการเป็นช่างภาพสายเซ็กซี่ ก็ลองดูว่าเฮ้ย การที่จะเป็นช่างภาพสายเซ็กซี่ ตาเขาวิธีมองหรือว่าประสบการณ์เขามาจากตรงไหนอะไรยังไง จริงๆมีความหลากหลายในอาชีพมากทุกวันจันทร์นะคะคุณผู้ฟัง turn pro ไปด้วยกันนะคะ ในช่วงเวลาสองทุ่มถึงสี่ทุ่มกับดีเจของเราค่ะ